สวัสดีตอนเช้า วันนี้เราจะมา ล่องเรือ ที่ฮาลองเบย์ กับคณะ ทัวร์ทุกคน
พี่แดงถ่ายรูป
ตอนนี้กำลังรอซื้อตั๋ว เข้า รวมตัวกันแล้ว อันนี้ที่ฮาลองเบย์ใช่ไหม ยังไม่มีใครเข้ากล้องเลยเนี่ย
เปิดยังอ่ะ เปิดกล้องยัง
ไม่รู้
เปิดกล้องยังอ่ะ
เป็นคนไม่โกง มาที่หลังมาด้านนี้นะฮะมาฝั่งนี้นะฮะมาฝั่งนี้นะฮะ
ที่มานะครับ เพิ่มนะครับขอด้านนี้นะครับ ลูกพี่เชิญด้านนี้นะครับที่มาเพิ่มนะครับขอเชิญด้านนี้นะครับ นะครับที่มาเพิ่มขอเชิญด้านนี้นะครับโอเค โชว์อ่าวใหญ่หน่อยโชว์อ่าวใหญ่หน่อย
ถ่ายไปก่อนนะถ่ายไปก่อนเดี๋ยวจะถ่ายรอ
ล่องเรืออะไรเนี่ย
ล่องเรือ
หาลัก
อ่าวฮาลองเบย์ค่ะ
ล่องเรืออ่าวฮาลองเบย์
ไปชมถ้ำนางฟ้ากับ 2,000 เกาะ
เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปเป็นหมู่คณะไปแล้วเนาะ มาออก YouTube หน่อยนี่คุณพ่อ นี่
พระเอก
พระเอกพระเอกพระเอก
ฝากเอาไปลงให้ดังๆเลย
ดังดังระเบิดเถิดเทิงแน่เลย คุณพ่อคุณพ่อ มาเที่ยวแบบคณะด้วยกัน
มาถ่ายรูปสวยขอบคุณมาก
ครับผม คนสวยของจอมโจร ตอนนี้ก็ขึ้นเรือแล้วนะครับ
รอเรือออกก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคงจะมา ยึดใบอนุญาตเขานะครับเดี๋ยวให้เรือออกก่อนแล้วค่อยออกไปนะ
วันนี้จะเอาให้อาหารปลาตอนไหน
วันนี้น่าจะกินมาแล้วเดี๋ยวก็อ้วกออกข้างนอก
หน้าต่างเปิดได้นะครับหน้าต่างเปิดได้
ทีมงานในเรือ ถ้าเจอของสวยๆงามๆกลางทะเลเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชมให้ดู
นะฮะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ อันนี้คือผลงานของเขานะครับให้ท่านดูนะฮะ ของเขาเป็น
กำลังโฆษณาถ่ายรูปปาปารัสซี่เวียดนาม
ใบละ20 บาทพี่ไม่แพง และมีภาษาเวียดนามนะครับอยู่ในรูปด้วยนะครับอันนี้ให้ดู เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างนะฮะ ไม่ได้ให้เอากลับนะฮะ ห้ามนั่งกาบเรือเด็ดขาดนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ กอไก่สระอาบอใบไม้ไม่มีรอเรือ นะฮะไม่มีรอเรือไม่ใช่กราบแบบนี้นะเพราะว่าเวลาเรือกระทบกันนะครับเวลาเทียบฝั่งเรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวเผื่อท่านเผลอนะครับหงายท้องตกเรือนะครับฉะนั้นห้ามนั่งกาบเรือเด็ดขาดนะฮะไม่ใช่กาบแบบนี้นะพี่นะ แหมคณะเราเนี่ยน่ารักจริงๆ
ติ๋วต้องเป็นคนถือหมวก
ตอนนี้ก็อยู่บน
ตอนนี้เอาใหญ่นะฮะก่อนหน้านี้เอาใหญ่
บนเรือ ของเวียดนาม
เดียนี่ดีใจมากเลยนะ
ขอดูว่า
บรรยากาศ
ดีใจมากเลยหนาว พี่กรณ์บอกอะไรเนี่ย เอามา
มาเที่ยวเวียดนามสนุกไหม
ฮะ
มาเที่ยวเวียดนามสนุกป่ะ
4 วันสนุกไหม
4 วันสนุกมากเลย
กลับแล้วกลับคืนนี้ละ
มาแล้วก็ต้องกลับ
กลับคืนนี้แล้ว
เอามาครับเดี๋ยวใครจะถ่ายมุมนี้ครับผม
สนุกมากนะ ก็ได้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเที่ยวด้วยกันก็ มีความสุขดีสนุกดีเป็นกันเองกันหมด มาทัวร์เนาะ ทัวร์บริษัทอะไรนะ ลีโอไทยทาวเวล ขอบคุณลีโอไทยทาวเวล ที่ให้รู้จัก เพื่อนพี่น้อง ในบนทริปนี้ ขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยครับ
ถ่ายตั้งแต่อยู่บนเรือแล้ววันนี้ ภาพสวยๆงามๆมาเที่ยวไม่ผิดหวังถ้ามาเที่ยวเวียดนาม มีทั้งกระเช้าให้ขึ้น มีทั้งล่องเรือหารัก
ถามหน่อยเฮ้ยเห็นหน้าตัวเองไหมเนี่ยที่ถ่ายเนี่ย ได้เห็นหน้า
ลมแรงจริง คุณแม่ อันนี้เราขึ้นเรือเฟอร์รารี่ใช่ป่ะ
โอเค ได้ลูกหนึ่งคนได้ไพ่หนึ่งคน เอาไป7 ปีครึ่ง
เอามาเลยพี่หัวเรือด้านนี้เลยมา
ภาพสวยๆอยู่ข้างหลัง
พี่นากินเลยยืนตรงที่นากินเลยก็ได้ครับ หรือนั่งก็ได้นั่งก็ได้เอามา
มาเที่ยวสนุกไหม
ก็ดี ก็ดีค่ะ
เที่ยวที่ไหน
เวียดนาม
โอ้เวียดนาม อาหารเวียดนามอร่อยปะ
งั้น
<laughs> โอเค ไป ตอนนี้ลงเรือเสร็จแล้วก็จะไปเดินเขาแล้ว นี่ เจอแม่ยอดยาหยีแล้ว คิดว่าจะปีนเขาไหวไหม
กี่คอตากล้อง
ตากล้องถ่ายรูป
คุณพ่อ
ครับ
จะเดินไหวไหมปีนเขาอ่ะ
ไหวครับ
แม่ มันต้องแบบ
พกมาเท่าไหร่พกมาเท่าไหร่พกมาถึงพันเปล่า
พกมา82 ปี
<laughs> นี่ชื่อถ้ำที่จะขึ้นไป
โอเค ฝั่งพี่ก็ได้รูปเลยฮะ แป๊บเดียว
เขาส่งไปแล้วนี่
ใช่เขาก็ส่ง
ถ้าขึ้นไม่ไหวก็ ให้บอกจะได้ลง <laughs> โอ้มาถึงถ้ำแล้วโอ้แม่สาวน้อย
ค่อยๆเดินลงไปนะครับระวังลื่นด้วยครับค่อยๆเดินลงนะครับระวังด้วยนะ
โป่งเลย
ข้างในสวยมากพี่ ยิ่งจุดที่สองยิ่งสวยพี่
สวยงามพระราม 8เลยเนี่ย ดูสิ
พี่ต้อยพี่แหม่มอยู่ไหน เพื่อนตามหา ไม่เห็นเลยผมว่าอยู่ไหนแล้ว
ดู
อ๋ออยู่นี่ตาม จับพี่ระวังนะ
นี่ดู บรรยากาศ เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้มันมืด สวยงามมากนะหินย้อย ไป เข้าแล้วก็ต้องออก
จะบอกอะไรจ๊ะ ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำนะคะ ออกแล้วจิ๊บจิ๊บ
ไป หมดรถปูนไปกี่คันก็ไม่รู้เนี่ยเขามาทำไว้อะ <laughs> นี่ถึงทางออกแล้ว นี่ โอ้แม่สาวน้อย ดูดิ ไป นี่ในถ้ำใช่ไหมเนี่ย ในถ้ำสวยขนาดนี้เลยเหรอ ดูดิ นี่ สวยป่ะถ้ำ
สวย ตรงนี้ดีตรงนี้สวยเนี่ยที่ตรงนี้ก็สวย
มันเป็นหินอะไรอ่ะมันย้อยหยดสวยจังอ่ะ
ไหนๆมาแล้ว
เรือเรือหยีถ้ำเขาสวยป่ะ
สวยค่ะ โน่นแล้วลงมาต้องได้เห็นเรือแล้ว
นี่ ทางลง เห็นเรือเห็นแม่น้ำนะ
เห็นคนสวยด้วย
เห็นคนสวยด้วย
เห็นอ่าวใหญ่สวย
ไม่เล่นน้ำฝั่งไหน
ไม่ได้ขึ้นว่ายน้ำมาทางเอา
นี่ก็รอขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่อง2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 45ตีไปเลย3 ทุ่ม
ตอนนี้กำลังเติมพลังนะคะ
อร่อยไหมพี่
ถึงเมือง3 ทุ่มวิ่ง15 นาทีเดี๋ยวรถบินอ่ะ
อร่อยไหมเฮีย
อร่อยครับ
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ ปกติก็เป็นคนที่ทานขนมปังอย่างนี้อยู่แล้ว เขาเพิ่งมาจากฝรั่งเศส
พอกินได้
มาเที่ยวแล้วก็ต้องกลับ <laughs> ตอนนี้อยู่สนามบินดอนเมือง
รู้จะไปแล้วไม่กลับ
ดอนเมืองที่ไหน
อุ้ย สนามบินฮานอย <laughs> ฮานอยโทษทีโทษที
มุกมุกมุก
มาแล้วก็ต้องกลับแล้วครับ
นึกว่าไปแล้วไม่กลับ
ขอขอบคุณบริษัทอะไรนะ
ริเวอร์
ริเวอร์
ริเวอร์ไทย
ริเวอร์ไทย ลีโอไทย ที่ให้รู้จักพี่ๆเพื่อนๆ ในทริปกลุ่มนี้ ขอขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมแชร์ไปให้คนตาบอดดูด้วย
อย่าลืมกดตะไคร้ผมด้วยครับ